สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ทำไมบุญที่เราทำนะคะ ยังไม่ช่วยเราสักทีนะคะ ชาตินี้เราก็พยายามที่สุดแล้วนะคะ ตั้งแต่มาเอ่อตั้งอกตั้งใจนะคะ ปฏิบัตินะคะ กับเอ่อกับธรรมะคำสอนนะคะ หรือว่าเอ่อมีการเชื่อมบุญ เชื่อมบุญกับเทพก็หมายถึงว่ามีทำบุญอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยก็นึกถึงคอยอุทิศบุญให้เทวดา ทำไมเทวดายังไม่ช่วย ทำไมบุญยังไม่ช่วย เนี่ยจริงๆมันมันเป็นคำถามที่พี่มินรู้นะว่าคนที่ถามอย่างเงี้ยมันทรมานใจ บางคนก็เป็นคนที่ปากหนักด้วยนะ ไม่ใช่ว่าจะร้องขอกันแบบเอะอะเอะอะก็ร้องขอ แต่แบบนานๆทีมันก็มีน้อยใจเหมือนกันเนาะ นานๆทีมันก็แบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย นะอยากจะเรียกร้องอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะคือพี่มินเองเคยตกอยู่ใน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 ภาวะที่ที่เป็นแบบเนี้ยนะคะ แล้วก็คือจริงๆช่วงนั้นเนี่ย ช่วงที่ก่อนที่จะตก แต่ว่ามันไล่ตกมาเนี่ย คือมีเสด็จพ่อองค์เพชรแล้วนะคะ มันยิ่งเรียกร้องใหญ่เลย แล้วก็เรียกร้องการปฏิบัติธรรมของเราด้วย นะคะ อันนี้พี่มินเล่าของพี่มินนะ พี่มินเล่าของพี่มินนะ คือมันเราไอ้ตอนเรียกร้องอ่ะ เรามักจะเรียกร้องกับกับกรรมดีของเรานะคะ แต่ว่าไอ้กรรมไม่ดีต่างๆนานาที่แม้แต่เราปฏิบัตินะคะ อย่างพี่มินปฏิบัติตั้งแต่ตั้งแต่สิบหก มันดูเหมือนฟังแล้วดูดีเนาะนะคะ แต่จริงๆแล้วก็ยังมีแบบเที่ยวเฮฮากินปาต้งปาร์ตี้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบมีผิดนู่นผิดนี่อะไรต่างๆนานาแบบมันคือเขาเรียกว่าเราไม่มองอะนะคะ อันนี้ของตัวเองนะ แต่ว่าบางคนอะเข้าใจแหละนะคะ มันยิ่งยากเลย เพราะว่าเฮ้ยเราว่าเราไม่มัวหมองอะไรเลยนะนะบางคนนะ บางคนก็ไม่มัวหมองอะไรเลย แต่อย่างของพี่มิ้นเนี่ย พี่มิ้นมาดูว่าเออ ตอนที่เราเรียกร้องเรามักจะทวงเอากับความดี แต่เราแบบเหมือนกับลืมหรือมองข้ามหรือแกล้งเป็นไม่เห็นสิ่งที่เราไม่ดี สิ่งที่เราไม่ดีที่เราทำมาเหมือนกันเนี่ย แต่ตอนมันเรียกร้องอะมันทุกข์จริงๆนะคะ มันทุกข์จริงๆนะคะ เนี่ยตรงเนี้ยนะคะ ยิ่งเรียกร้องหรือเรียกอะไรเนี่ย เสด็จพ่อไม่อธิบายเลยสักคำหนึ่งนะ ท่านท่านแค่บอกว่าให้ไปปฏิบัติอย่างต่อเนื่องนะคะ ให้ไปปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เออเราก็ยังดิ้นรนอยู่นะคะ ตอนตอนที่ลำบากนั่นแหละ ไอ้ตอนที่มันมันจะมีสองช่วงที่พี่มิ้นไปหาหมอดูอะนะคะ ทั้งทั้งที่มีท่านมาสื่อสารนะ เพราะท่านไม่ได้ดูดวงให้เรานี่นะคะ เออเราก็อยากจะรู้ว่าต้องบูชาท่านยังไงอะไรเงี้ย เราจะได้เราจะได้รวยนะคะ คือท่านมาทำไมก่อน เออไปหาเพราะว่าเราสื่อสารได้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย อ่า อันนั้นคือตอนช่วงที่ไปตอนแรกนะคะ อยากติดต่อสื่อสารได้อยากรวย แล้วไปที่ช่วงที่สองก็คืออยากจะเหมือนกับว่าเพราะว่าตอนนั้นมันบีบทุกๆอย่างมันบีบเศรษฐกิจปากท้องเรื่องปากท้องเรื่องเงินเรื่องทองมันบีบเราอะไรเงี้ย อ่ะ ก็อยากจะแบบบูชาท่านจริงๆละนะคะ นะ ในในใจตอนนั้นยังยังเข้าใจคำว่าบูชาเป็นว่าจะต้องตั้งอะไรสักอย่าง จะต้องมีพิธี จะต้องอะไรสักอย่างนึงที่แบบทำให้มันถูกอ่ะ เราจะได้รวยอะไรเงี้ย เราคิดอย่างนี้อ่ะนะคะ คิดอย่างนี้นะคะ ซึ่งไม่ได้ฟังท่านเลยนะคะ ว่าท่านให้เราปฏิบัติอย่างเดียว เรานึกว่าเราสื่อสารไม่ไม่ได้ดีอะไรเงี้ย เราเลยสื่อสารได้แค่นี้ให้ให้ปฏิบัติอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะคะ ก็จนแบบก็ไม่มีที่ไหนได้ให้คำตอบนะคะ ก็ต้องกลับมาค่ะ แค่ประโยคที่ว่าให้ไปปฏิบัติ อ่ะ อ่ะ มันไม่เหลืออะไรแล้วนี่นะคะ มันไม่เหลืออะไรแล้ว อ่ะ ก็ไป นะคะไปปฏิบัติช่วงแรกมันก็ปฏิบัติเพราะว่าเออนึกว่าท่านนึกว่าท่านบอกให้ไปปฏิบัติ เออคิดเองอะคิดเองเออเองนึกว่าเออท่านบอกได้แค่นี้ไปปฏิบัติก่อนเดี๋ยวรวยเองอะไรเงี้ยนะคะก็ผ่านไปแล้วผ่านไปเล่าเป็นสิบวันก็แล้วเป็นอะไรก็แล้วนะคะไม่เห็นมันจะมีวี่แววอะไรต่างๆนานาเลยเพราะจิตใจของเรามันยังคิดมันยังหลงผิดอยู่มันยังเชื่อในการมั่วมั่วคาดเดาอะของตัวเองอยู่อะไรเงี้ยก็จิตก็ไม่สงบนะคะเมื่อจิตไม่สงบแต่จนเมื่อเลยไปสิบกว่าวันนะคะจนเรายอมรับแล้วว่าเออ มันคงเป็น ชะตากรรมของเรานะคะเราไม่ต้องเรียกร้องสิ่งที่เคยมีและอยากมีอีกอยากจะโหยหาการประสบความสำเร็จในธุรกิจเหมือนเดิมเลยนะ มันคงเส้นทางนี้แล้วแหละอ่ะคือพอปกตกลงปรงใจว่าอ่ะยอมรับอ่ะอ่ะลูกชายก็ให้พี่สาวเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเราอยู่วัดโบสถ์เราจะได้ไม่เป็นภาระใครรถก็ขายไปซะปล่อยให้เขายึดเออไม่ใช่ให้ขายนะคะอะไรต่างๆนานาแบบคือจะ ยอมจำนนแล้วจริงๆอ่ะนะคะยอมจำนนไม่ดิ้นไม่ดิ้นแล้วก็อ่ะอยู่ไปยุบหนอพองหนออ่ะมีข้าววัดให้กินก็ไปกินถ้าเราไม่ตั้งใจปฏิบัติเขาก็ไม่ให้เราอยู่กินข้าววัดนะเราก็ตั้งใจปฏิบัติแล้วก็ไปทำสาธารณประโยชน์ไปกวาดถูไปไปถูศาลาไปอะไรต่างๆนานาทำเหมือนคนอยู่วัดอ่ะนะคะแบบจำนวนจริงๆจำนวนแบบว่า คือสิบวันที่ดีดดิ้นเนี่ยมันยังมีเผื่อเผื่อเผื่อใจนะเผื่อใจว่าเฮ้ยเหมือนกับเออถ้าเราทำดีจริงๆถ้าเราสงบจริงๆมันอาจจะได้นะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเลยสิบวันแล้วเรา เออเราไม่มีความหวังละเรารู้สึกว่าเออเราไม่มีความหวังแล้วอะไรเงี้ยก็ไปจำนวนจริงๆพอจำนวนจริงๆปฏิบัติปฏิบัติไปเรื่อยๆหรืออะไรของพี่มิ้นท์อ่ะ มันก็เหมือนกับ ยังไงอ่ะคือเนื่องจากเราเป็นคนที่มีนิสัยเอาแต่ใจนะคะยอมรับเลยนะคะเป็นคนที่มีนิสัยเอาแต่ใจชอบทำให้มันได้เสร็จเร็วๆอะไรเงี้ยมีความแบบปึ๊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 บอะไรเงี้ยนะคะเออนั่นแหละแล้วทีนี้ก็มันก็เออมันมันคนอย่างเงี้ยจะทรมานมากไม่ค่อยมีความอดทนนะคะมันทรมานมากอ่ะไม่ค่อยมีความอดทน ทีนี้เออมันอาจจะเพราะเรายังมีวิบากดีบางอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะมีวิบากดีบางอย่างอยู่แต่ก่อนสมัยเด็กๆที่พบเจอพ่อแม่ครูบาอาจารย์ชอบเป็นจิตอาสานะแต่ตอนเนี้ยจิตอาสาไม่ไหวร่างกายไม่ไหวจริงๆตอนนั้นน่ะแบกข้าวหลามจากหนองมนนะคะไปออกโรงทานที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์คือไม่กลัวเหน็ดไม่กลัวเหนื่อยอดนอนได้ตอนนี้ไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะเออไม่ได้อะไรสักอย่างหนึ่งอ่านั่นแหละอ่ามันอาจจะแบบมีบุญกุศลอะไรบางอย่างนะช่วยเราอ่ามันเลยทำให้เลยไปจะเข้ายี่สิบวันได้รับข่าวดีบางอย่างได้รับโอกาสบางอย่างอะไรแบบเนี้ยนะคะจึงทำให้ ได้อ่าแล้วก็นะคะเราก็จึงทำให้เนี่ยได้มามีท่านอนุญาตให้อ่านำนะคะอัญมณีและท่านลงพลังให้แล้วก็มาให้คนบูชาเนี่ยตอนแรกอะท่านไม่ได้เปิดอย่างนี้ให้นะไม่ใช่ว่าเอ้ยเดือดร้อนปุ๊บช่วยทันทีเลยเข้ามาเออบอกนี่เอานี่อ่าอัญมณีนะท่านลงพลังให้และให้คนบูชาท่านไม่เปิดอย่างนี้ท่านพยายามหลีกเลี่ยงที่สุดนะคะในตอนแรกเนี่ยคือเพื่อให้เราสงบจิตสงบใจจริงๆก่อนเพื่อให้เราเหมือนกับ ยังไงอะไม่ใช่ว่าตั้งหน้าตั้งตาที่จะมาทำตรงนี้เพื่อทำมาหากินน่ะนะคะท่านให้เราแบบว่าศิโรราบในกรรมก่อนแล้วก็ไม่ได้ตั้งต้น ในการที่จะทำตรงนี้เพราะต้องการหาเงินนะคะเนี่ยตรงเนี้ยท่านก็ขัดเกลาเรา ให้ไปปฏิบัติก่อนอ่ะแล้วก็เราก็ทำด้วยความแบบ เอ่อแบบ ยังไงอะพยายามแบบละเมียดละไมพยายามทำให้ดีที่สุดแต่มันก็อาจจะตอนช่วงแรกๆอาจจะยังมีข้อผิดพลาดสื่อสารผิดเพี้ยนอะไรต่างๆนานาอะไรต่างๆนานาแบบเนี้ยแล้วก็ภายในสิบเอ็ดปีนี้ก็ค่อยๆขัดเกลาเรามาเรื่อยๆนะคะขัดเกลาเรามาเรื่อยๆในฐานะผู้ที่ทำอาชีพให้บูชานะคะอัญมณีของสูงที่มีพลังของท่านอ่าอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยมันก็ค่อยเป็นโอกาสขึ้นมาอ่ะอันนี้ของพี่มิ้นนะคะดังนั้นเนี่ยพี่มิ้นเล่าเพื่ออะไรเล่าเพื่อลองย้อนกลับไปดูของตัวเองวิถีของตัวเองมีบาปบ้างไหมมีบาปที่จำได้บ้างไหมอ่ะบาปถ้าถ้าคิดแต่ปกตินะคนเราอ่ะมันจะไม่ชอบยอมรับอ่ะว่าตัวเองมีมีบาปอะไรมีผิดมีชอบเถียงพ่อแม่ชอบขึ้นเสียงอะไรแค่เนี้ยเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยมันจะผุดออกมาหมดเลยนะว่าเราเคยแบบไม่ดียังไงอะไรอย่างเงี้ยต่างๆนานานะคะ มันมันจะเป็นแบบวิปฏิสารมันจะเป็นความขุ่นมัวในจิตใจอ่ะยิ่งปฏิบัติยิ่งสงบเท่าไหร่ไอ้สิ่งต่างๆนานาแบบเนี้ยมันจะแบบผุดขึ้นมาเป็นฉากฉากฉากเลยว่าแบบเราเคยแย่เราเคยอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยนะคะมันจะผุดขึ้นมาบ่อยๆนะคะดังนั้นเนี่ยก็ลองดูนะคะ หนึ่งยอมรับบาป ว่าตัวเองก็มีสิ่งที่ไม่ดีเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราทำบุญอย่างเดียวสองนะคะ จำนนซะจำนนในสภาพซะจำนนจริงๆไม่ได้แอบหวังว่าบุญจะช่วยเมื่อไหร่เวลาที่เราหวังว่าบุญจะช่วยเมื่อไหร่บางทีมีโทสะด้วยบางทีมีโทสะกับบุญแบบเหมือนกับไม่เชื่อละการทำความดีหรือก็สองนะคะไม่เชื่อละสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้มั่วซั่วนะโทษโทษทุกอย่างเลยนะคะยกเว้นวิบากกรรมของตนเองเนี่ยเพราะเราไม่รู้โมหะอวิชชามันทำให้เราไม่รู้ลำดับขั้นตอนว่าเอ้ยบาปชาติไหนอะไรต่างๆนานามันปิดบังเราไว้เราไม่ให้ไม่ให้เรารู้นะคะแต่ว่าเนี่ยพอเรามาปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยมันจะแบบสงบอ่าบางทีอาจจะไม่เห็นหรอกว่าเราอะไรต่างๆนานาแต่ว่ามันสงบแล้วมันอยู่แค่หายใจเข้าออกรับรู้ยุบหนอพองหนอเบื่อหนอเครียดหนอ เอ่อสงบหนอ คือแบบว่ามันจะอยู่กับแค่หนอหนอหนอหนึ่งขณะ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 ไปอย่างเงี้ยมันก็อยู่กับปัจจุบันจริงๆนะคะเมื่ออยู่กับปัจจุบันมันเลยไม่ฟุ้งซ่านไปที่อื่นเมื่ออยู่กับปัจจุบันไปเรื่อยๆสมาธิมันแบบ แน่นๆยิ่งขึ้นมันก็เกิดเป็นพลังขึ้นมาพลังนั้นอาจจะอะไรสักอย่างก็ได้นะคะจึงขอฝากเป็นวิทยาทานเป็นธรรมทานไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะแล้วก็สนับสนุนพี่มินได้ร่วมบุญกับพี่มินได้นะคะร่วมบุญกับเสด็จพ่อเพชรได้พี่มินไม่ได้เปิดบริจาคให้สนับสนุน สนับสนุนเพจนะคะแต่ว่าสามารถสนับสนุนกันได้ด้วยกันนะคะเนี่ยบูชาอัญมณีนะคะอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วที่มีพลังงานของเสด็จพ่อและเหล่าคณะสัมมาเทวดาที่เรียนธรรมะกับเสด็จพ่อนะคะเนี่ยเนี่ยนะคะเป็นพลังอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วเป็นพลังอัญมณีของเทวดานะคะหรือว่าจะเป็นบูชาเป็นเหรียญอย่างนี้ได้นะคะเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็บูชากันได้นะคะที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วก็นะคะสนับสนุนกันได้บูชากันได้ ร่วมบุญกันได้นะคะขอฝากไว้ด้วยนะคะอุดหนุนกันเยอะๆนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ